This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับ ผมไม่ได้แปลเพลงมานานมากแล้วเนอะจำไม่ได้แล้วว่าเพลงสุดท้ายที่แปลคือเพลงอะไรนะครับ นานๆทีจะเจอเพลงที่แบบเฮ้ย ทั้งชอบเป็นพิเศษแล้วก็มีอะไรบางอย่างในเพลงนะครับ ที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังด้วย วันนี้นำเสนอเพลง Build a Bitch ได้มาฟังมาจาก Tiktok อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้อยู่กับ Tiktok เยอะมากเลยนะ แต่ว่าเฮ้ยมันเจออะไรแบบดีๆ ที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิป ไม่ว่าจะเป็น TikToker หลายๆ คนที่น่าสนใจ แล้วก็รวมถึงทำให้เราได้อัปเดตเพลงใหม่ๆ ที่กำลังอยู่ในกระแสด้วยนะครับ เพลงนี้นี่คือได้ยินมานานมากแล้ว เฉพาะท่อนฮุกที่น่าจะติดหูหลายๆ คนมากเลยทีเดียวนะครับ ติดหูมากแล้วก็ทำให้เราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงที่ว่าด้วยเรื่องอะไรนะ ก็เลยไปทำการบ้านเพิ่มเติมมานะครับมันสะดุดหูตั้งแต่ชื่อเพลงแล้ว ชื่อเพลงคือ Build a Bitch นะครับคำว่า build ก็คือก่อสร้างใช่ไหมสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่าง uh, a bitch ก็คือเป็นแบบนางตัวร้ายเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นคำที่ค่อนข้างแบบหยาบคายนิดนึงด้วยสำหรับว่าผู้หญิงร้ายๆคนหนึ่งนะครับ Build a bitch คืออะไร ถ้าสมมุติเกิดไปลอง search ดูนะครับ Build a bitch เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น slang เป็น term นะครับ เป็นคำของที่เขาใช้ในวงการเกมเมอร์ครับ It's a gamer term referring to a male gamer utilizing a character creator to make their perfect waifu to play in game. Waifu ก็คือ wife ในสำเนียงญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ก็คือมันเป็นคำศัพท์ของพวกเกมเมอร์ทั้งหลายที่มันจะมีเกมที่สามารถสร้าง character ขึ้นมาได้ใช่ไหมเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนสีตา เปลี่ยนรูปร่าง หน้าตาสีผิว makeup ต่างๆนะครับ แล้วก็สร้าง character ที่ถูกใจเราที่สุดขึ้นมา มันก็จะเป็นเทอมที่หมายถึงการสร้าง character อย่างที่เราอยากได้แบบเป๊ะๆเลยนะครับ เขาบอกว่า this practice is common among weebos and incels น่าสนใจตรงนี้เขาว่า weebo นะครับ weebo เนี่ยจริงๆนะมันมาจากคำว่า white Japanese หรือว่า wannabe Japanese คือคนที่ไม่ใช่ญี่ปุ่น แต่ obsessed obsessed คือคลั่งไคล้ไหลหลง วัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมังงะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนิเมะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมในแง่ไหนก็ตามที ก็เลยพูดเปรียบเปรยไปว่าคนที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นแต่ ทำตัว wannabe ญี่ปุ่นมากๆนะครับ มันก็เลยกลายเป็นคำว่า wannabe Japanese หรือว่า white Japanese ก็คือคนทางโลกตะวันตกที่อยากเป็นญี่ปุ่นเหลือเกินประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จาก wannabe Japanese หรือว่า white Japanese ก็หดมาเหลือ weebo มันมาจากคำว่า Japanese คือ Japanese แต่ใส่ตัว W แทนตัว J นะครับ ก็หดเหลือคำว่า weebo หรือบางทีบางทีก็จะเรียกว่า weeb นะครับ นั่นก็คือคนที่จะหมกมุ่นอยู่กับเกมออนไลน์ประเภทนี้เยอะมาก อีกคำหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็น common practice among นอกจาก weebos ยังมี incels คำนี้จริงๆแล้วเคยพูดถึงในรายการมาครั้งนึงแล้ว แต่ว่านานมากๆแล้วนะครับ incel เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า portmanteau portmanteau มันคือคำสมาสสนธิ สมาสสนธิแบบ hotel กับมอเตอร์กลายเป็นโมเทลประมาณนี้นั่นคือการสมาสสนธิคำใช่ไหมครับ incel เนี่ยมันมาจาก involuntarily celibate involuntarily มาจากคำว่า volunteer voluntary ก็แปลว่าโดยสมัครใจ involuntarily ก็คือโดยไม่สมัครใจคำว่า celibate แปลว่าถือพรหมจรรย์ก็คือจิ้นครับแต่เป็นจิ้นโดยไม่สมัครใจวงเล็บอย่างหยาบคายนิดนึงก็คือไม่มีใครเอาประมาณนั้นนะครับก็หมายถึงว่าเป็นส่วนใหญ่แล้วพูดถึงผู้ชายที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการดึงดูดเพศตรงข้ามเพราะฉะนั้นก็เลยไร้ซึ่งกิจกรรมทางเพศทั้งหลายทั้งปวงทั้งทั้งที่จริงๆอยากแต่ไม่สามารถหาได้นั่นคือคำว่า involuntarily celibate กลายเป็นคำว่า incel นะครับก็ด้วยความที่เป็น incel นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยไม่สามารถหาคู่ได้ก็เลยไปสร้าง character อย่างที่อยากได้ในเกมก็เลยเป็นที่มาของ Build a Bitch นะครับก็คืออยากได้ยังไงก็สร้างขึ้นมาเลยใส่ฟังก์ชันใส่ฟีเจอร์ตามสบายนะครับนั่นก็คือสำนวนที่เป็นที่มาทีนี้มาดูตรงเพลงบ้างกลายเป็นเพลงโดย Bella Poarch นะครับมาดูกันทีละท่อนเอาตรงท่อนฮุกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะติดหูมากไปเลยครับ
This ain't build a bitch. You don't get to pick and choose.
This ain't build a bitch. This ain't ก็แปลว่า this is not นั่นเองนะครับ You don't get to pick and choose ประโยคนี้ก็แปลว่าจะมาเอาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงานไม่ได้นะจะมากะเกณฑ์เองตามใจชอบไม่ได้ You don't get to pick and choose. You don't get to do something ก็คือไม่สามารถทำได้หรือไม่ให้ทำสิ่งนี้ pick and choose pick ก็แปลว่าเลือก choose ก็แปลว่าเลือก pick and choose มันเป็นสำนวนที่หมายถึงว่าจะเอานู่นจะเอานี่อย่างที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่านี่มันไม่ใช่การ build a bitch นะเพราะฉะนั้นคุณจะมากะเกณฑ์เอาอย่างงู้นไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้
Different And bigger boobs. If my eyes are brown or blue, this
Different ass and bigger boobs if my eyes are brown or blue นี่เป็นตัวอย่างของการ pick and choose นะครับ ก็คืออยากจะได้ different ass คือไม่เอาไม่เอาก้นทรงนี้ เอาก้นแบบอื่นได้ไหม เอาใหญ่กว่านี้ เอาเล็กกว่านี้ อะไรก็ตาม หรือว่า bigger boobs ขอแบบหน้าอกใหญ่ๆกว่านี้หน่อย หรือว่าเปลี่ยนสีตาได้ตามใจชอบว่าจะเอาตาสีน้ำตาล หรือว่าจะเอาตาสีฟ้านะครับ If my eyes are brown or blue.
This ain't build a bitch. I'm filled with flaws and attitudes. So if you need perfect, I'm not built for you.
This ain't build a bitch. I'm filled with flaws and attitude นะครับ นี่มันไม่ใช่การ build a bitch นะเธอ ฉันเนี่ย filled with ก็คือเต็มไปด้วย flaws ก็หมายถึงตำหนิ หมายถึงอะไรก็ตามที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ flaws attitude คำนี้ค่อนข้างอธิบายยากนิดหนึ่งนะแปลตรงๆตาม dictionary อาจจะแปลว่าทัศนคติ แต่คำว่า attitude เนี่ยมันแปลว่าท่าทีท่าทาง น้ำเสียงหน้าตาที่ไม่น่ารักที่ไม่เป็นที่ต้องการไม่เป็นที่พึงประสงค์นะครับคนที่ไม่มี attitude ก็คือคนที่แบบ nice นะครับ friendly โอนอ่อนผ่อนตาม ใครว่าอะไรว่าตามกันประมาณนั้นนะฮะแต่คนที่มี attitude เนี่ยคือคนที่มีความเหวี่ยง คนที่มีความแบบไม่ชอบอะไรก็พูดเลยตรงๆ ไม่พอใจอะไรก็ชักสีหน้า ไม่พยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกจริงๆของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มี attitude เนี่ยหลายๆคนก็จะไม่ชอบเพราะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่ nice เลยทำไมไม่น่ารักเลยเพราะฉะนั้นผู้หญิงในหลายคนจะเจอข้อหาประมาณนี้ว่าทำไมไม่ทำตัวแบบเรียบร้อยน่ารักให้สมกับเป็นผู้หญิงล่ะทำไมถึงต้องมี attitude ทำไมต้องทำน้ำเสียงอย่างนั้นทำไมต้องชักสีหน้าทำไมต้องมีกิริยาท่าทางที่ไม่น่ารักเลยประมาณนั้นนะครับแล้วก็เพลงนี้ตบท้ายด้วยว่า so if you need perfect I'm not built for you ถ้าเกิดคุณอยากจะได้สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบในที่นี้ก็คืออย่างที่เธอต้องการเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติเกิดอยากได้ perfect นะ I'm not built for you ฉันก็ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเธอนั่นเอง เพลงนี้ทำให้นึกถึงอีก สองสาม สำนวนที่ผมว่าน่าสนใจเพื่อจะเอาไว้ใช้บอกใครสักคนที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเราที่เขาบอกว่ารักมากเหลือเกินนะครับแต่ว่ารักนะแต่ว่าขอเปลี่ยนอีกนิดนึงได้ไหมชอบนะแต่ว่าแบบเป็นแบบนี้ได้ป่ะเอาเอาทำอย่างนี้ได้ไหมไม่ทำอย่างนี้ได้ไหมตกลงแบบนี่รักจริงป่ะวะทำไมจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายขอเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่อยู่นั่นนี่ไม่ไม่ใช่เสื้อผ้านะนี่เป็นคนคุณไม่สามารถจะสั่งตัดได้ตามใจชอบนะครับสำนวนหนึ่งที่ผมนึกถึงนอกจาก build a bitch แล้วนะครับคือ warts and all wart W A R T มันแปลว่าหูดครับ หูดที่มันเป็นตุ่มขึ้นมาจากผิวหนังแล้วเนี่ย warts and all มันเป็น idiom ที่แปลว่า everything including all faults and bad things that come with it ก็คือเวลาเราพูดถึง warts and all มันหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับใครสักคนหนึ่งสิ่งของสักอย่างหนึ่งเหตุการณ์สักอย่างหนึ่งนะครับ โดยที่เราพูดรวมหมดเลย ทั้งข้อดีและข้อเสีย ไม่ใช่พูดแต่เรื่องข้อดีแล้วข้อเสียละไว้นะ เช่น I love him warts and all ก็หมายถึงว่าฉันรักเขาจริงๆนะ ไม่ว่าเขาจะมีข้อเสียมากมายอะไรก็ตามที ก็คือรักเขาและรักข้อเสียของเขาด้วย เหมือน love me love my dog คือถ้าเกิดจะรักฉัน ก็ต้องรักหมาของฉันด้วย ถ้าเกิดจะรักฉัน ก็ต้องรักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฉันนะ ไม่ใช่ว่ารักเธอทุกอย่างเลยยกเว้นอ้วนไปหน่อย อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งความอ้วนก็เป็นส่วนหนึ่งของฉันประมาณนี้ แต่ทำไมเธอไม่สามารถจะเลือกชอบและไม่ชอบอะไรได้อะเพราะมันมาเป็นก้อนเดียวกัน เพราะฉะนั้น warts and all ก็เป็นสำนวนว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงข้อเสียด้วยนะครับ เอาไว้ใช้ได้ I love you warts and all ฉันรักเธอนะ ไม่ว่าเธอจะมีข้อเสียอะไรก็ตามที อีกอันหนึ่งก็คือ cherry picking cherry ในที่นี้ก็คือเชอรี่ที่เรากินเป็นผลไม้ที่อยู่บนท็อปปิ้งของเค้กที่อยู่บนไอติมที่หลายๆ คนเขี่ยออกนั่นแหละครับ cherry picking มันแปลว่า pick only best things for you and leave the rest behind. Cherry picking คือการเลือกหยิบเฉพาะสิ่งที่คุณชอบ แล้วที่เหลือก็เขี่ยทิ้งไป ประมาณนั้น เช่นสมมุติเราอาจจะบอกว่า you can download the whole thing or just cherry pick your favorites. คุณจะดาวน์โหลดไปทั้งหมดเลยก็ได้หรือว่า หรือว่าเลือกดาวน์โหลดเฉพาะสิ่งที่คุณชอบก็ได้ เราอาจจะกำลังพูดถึงอะไรดีอะสมมุติเป็นอัลบั้มรูปเหรอ หรือว่าเป็นอัลบั้มเพลงนะครับโหลดไปทั้งอัลบั้มหรือว่า cherry pick เฉพาะซิงเกิลที่ชอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะบอกว่า this is a package deal, you just can't cherry pick what you want. This is a package deal, you can't just cherry pick what you want. นี่มันเป็นการดีลกันแบบแพ็กเกจเราซื้อขายกันแบบทั้งแพ็กเกจทั้งแพ็กพวงต้องไปด้วยกัน ไม่สามารถจะเลือกเอาเฉพาะสิ่งที่คุณอยากได้ แล้วก็มาขอต่อรองราคา เช่นสมมุติว่าเราดีลกันแล้วว่าซื้อทั้งหมดนี้ราคา สิบ บาท ไม่ใช่ว่าขอเลือกแค่ สี่ อันนี้แล้วเหลือแบบเหลือแค่แบบ สี่ บาทได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเขาขายเป็นแพ็กเกจนะครับ ก็เหมือนกับการเปรียบเทียบว่าถ้าสมมติเกิดจะชอบใคร หรือว่ายอมรับใครสักคนต้องยอมรับทั้งหมด หรือถ้าสมมติเกิดจะให้ผมไปอยู่บริษัทคุณ ผมต้องเอาทีมผมไปด้วย คุณไม่สามารถ cherry pick ได้ว่าจะเอาแค่ใคร เพราะผมต้องการจะไปทั้งทีม อ่าประมาณนี้นั่นคือ package deal ตกลงกันแล้วว่าจะไปทั้งหมด cherry pick ไม่ได้นะ ประมาณนั้นนะครับ อีกความหมายหนึ่งที่ดีของ cherry pick ก็คือเป็นการ argue by half truth เป็นการถกเถียงโดยความจริงครึ่งเดียว อันนี้แปลว่าอะไร เช่นสมมุตินะครับ เรากำลังต้องไปแบบดีเบตกับใครสักคนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็พยายามหา case study ไปมากมาย แต่ว่า case study ที่จะสนับสนุน argument ของเรา หรือว่าไอเดียของเราที่เราอยากชนะเนี่ย เราก็เลือกเฉพาะเคสที่มันสนับสนุนเรา ซึ่งจริงๆ ทั้งหมดมันอาจจะมี สิบ เคส เราเลือกไป ห้า เคส แต่อีก ห้า มันไม่สนับสนุนสิ่งที่เราต้องการจะเสนอ ต้องการจะผลักดัน เนี่ยเรียกว่าเป็นการ cherry pick ก็คือแหมที่ไอ้ที่ไม่ใช่แล้วไม่เอามาพูดนะ เอามาแต่ที่มันจะสนับสนุนแกทั้งนั้นเลยนี่นา ซึ่งบางทีการที่เขาต้อง make decision ต้องตัดสินใจเขาต้องดูทั้งหมด เขาไม่สามารถจะดูเฉพาะเคสที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าเคสที่สนับสนุนสิ่งที่คุณอยากผลักดันได้ มันต้องดูทั้งหมดจริงๆว่าแบบ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ที่มันสนับสนุนแกมันมีแค่ ห้า เคส แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีเคสที่ล้มเหลวถึง เจ็ดสิบ เคสด้วยกันที่ไม่เอามาพูด อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นการ cherry pick เป็น cherry picking อย่างหนึ่งนะครับ นั่นแหละ นั่นก็คือเป็นศัพท์สำนวนที่นึกขึ้นมาได้นะครับ ระหว่างที่ฟังเพลงนี้ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะตรงกับชีวิตหลายๆคนเนาะที่จะต้องเป็นคนถูกเลือก หรือว่ามักจะเป็นข้อแม้สำหรับใครสักคนเสมอที่เขาอ้างว่าเขาชอบเรา เขาอ้างว่าเขารักเรา แต่ข้อแม้ที่เขามีให้เรามันเยอะเหลือเกินนะครับ เราก็อาจจะอยากบอกเขาว่า just take me as I am damn it ฉันเป็นยังไงก็ต้องรักที่ฉันเป็นอย่างนั้นดีวะนะครับ เคยได้ยินเขาว่า I love you just the way you are don't change anything I love you just the way you are ฉันรักเธออย่างที่เธอเป็นนี่แหละ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ เอาแบบนี้แหละ เราอยากได้ยินคำนี้ เพราะฉะนั้นคนอื่นก็เหมือนกันนะ หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะลืมตัวไปว่าเรากำลัง cherry pick เรากำลังอยากจะ build a bitch ในเวอร์ชันของเราอยู่ว่า อยากจะเอาแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ฉันต้องการ แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่มีใครเป็นได้อย่างใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็อาจจะอยากบอกว่าชอบคนยังไง ก็ไปอยู่กับคนอย่างนั้นแม่สมมุติชอบคนผอมก็ไปจีบคนผอม ไม่ใช่มาจีบกู แล้วก็ด่ากูทุกวันว่าทำไมอ้วน หรือว่าถ้าเกิดชอบคนตลกนัก ก็ไปจีบคนตลก ไม่ใช่มาเป็นแฟนเรา และแซะเราทุกวันว่าทำไมมุกเธอฝืดจัง ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องจำไว้เลยแบบเตือนตัวเองไว้ มันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคนเนี่ยมันไม่ใช่สินค้าไอทีที่จะแบบถอดได้ประกอบได้ ติด skin เปลี่ยนเคส เพิ่มเมม <laughs> อะไรอย่างนี้ มันทำไม่ได้นะครับ It comes as a package. You don't get to pick and choose. So if you need perfect, then I'm not built for you.
ไปดาวน์โหลดเพลงต้นฉบับหรือว่าไป stream ฟังบน Spotify เพื่อเป็นการสนับสนุนเพลงที่เราชอบนะครับ วันนี้เอามาฝากแค่แบบท่อนเล็กๆ พยายามจะตัดให้สั้นที่สุด เพราะว่ากลัวโดนเซ็นเซอร์ กลัวโดนแบนเหมือนกันนะ วันนี้นอกจากเพลงที่น่าสนใจแล้วยังมีศัพท์สำนวนอีกหลายคำหลายประโยคที่อยากจะเอามาฝากกันนะครับ อันแรกคือ Weebo ซึ่งอาจจะมาจาก White Japanese หรือว่า uh, wannabe Japanese แล้วก็กลายเป็นคำว่า Wapanese แล้วกลายเป็นคำว่า Weebo ก็แปลว่าคนที่คลั่งไคล้ความเป็นญี่ปุ่นมากๆ ทั้งๆที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับ นั่นคือ Weebo หรือว่า Weeb Incel มาจากคำว่า involuntarily celibate ก็แปลว่า Virgin โดยไม่ได้สมัครใจครับ ก็แปลว่าไม่มีใครเอาเฉลยนั่นเองนะครับ incel flaw คำนี้แปลว่าตำหนิหรือว่าข้อบกพร่องนะครับ flaw ทุกคนต้องมีครับ attitude ท่าทีหรือว่ากริยามารยาทขัดหูขัดตา ไม่น่ารักไม่เป็นมิตรเอาซะเลยนะครับ นั่นคือ attitude cherry pick คือเลือกเฟ้นเฉพาะอะไรดีๆ ที่เราต้องการเท่านั้น cherry pick warts and all เป็น idiom ที่แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งข้อเสียของมันทั้งหมดด้วย warts and all You don't get to pick and choose ประโยคนี้จำไว้พูดทั้งประโยคเลยคือจะมาเลือกเอาอย่างนั้นไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ไม่สามารถทำได้ You don't get to pick and choose และสุดท้าย take me as I am รักฉันอย่างที่ฉันเป็นฉันสิ take me as I am และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม ห้าพันสี่ร้อย กับอีก ยี่สิบแปด คำและสำนวนครับ คนที่ฟังคำนี้ดีพอดแคสต์ทางทั้ง Spotify ทั้ง Podcast Player ที่คุณชอบหรือว่า Apple Podcast นะครับ สามารถติดตามฟังกันได้กด subscribe ตอนใหม่ๆจะเด้งขึ้นมาเตือนคุณทุกครั้งที่เรามีการอัปโหลดนะครับ แต่ถ้าสมมติเกิดอยากจะได้ text อยากจะได้สไลด์เพื่อจะ capture คำศัพท์ที่น่าสนใจเก็บไว้ในคอลเลกชันส่วนตัวแนะนำให้ติดตามฟังทาง YouTube เพราะว่าจะมีสไลด์ขึ้นหน้าจอให้คุณด้วยนะครับ ไปติดตามช่องใหม่ของเรานั่นคือ knd Studio เราแยกตัวออกมาจาก The Standard Podcast Channel เพราะว่ายังมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษมากมายที่เราอยากจะเน้นๆให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็รวมถึงรายการใหม่ๆ แล้วก็รายการที่เรามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคำนี้ดี จะเป็นคำนี้จี เป็น English at Work หรือว่าจะเป็น We Need to Talk ก็ตามที แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการใหม่ๆ ที่อาจจะเป็นลักษณะของ YouTube only นะครับ คือมีให้ติดตามในรูปแบบวิดีโอเท่านั้นที่ช่องนี้ย้ำอีกที knd Studio YouTube Channel นะครับ ผมบิ๊กบุญครับ แล้ววันนี้ต้องไปก่อนแล้วฮะ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.